สวัสดีเจ้า ปะวันนี้แกงโฮะ เหมาะขนาดเลยเจ้านี่ กำลังแกงฮ้อนๆ มาใครสนใจมากินด้วยกันเจ้า แกงโฮะแกงเหนือปะทะกับของใต้คือสตอ <laughs> สตอกับหอมแดง ผักก็จะมีประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องบ่ผ่านบ่พ้นข้าวนึ่งนะเจ้านี่ ข้าวนึ่งหนึ่งอัด วันนี้มีน้ำผลไม้ด้วยเจ้านี่ น้ำผลไม้ปั่นไว้ ปะ ใครอยากให้กิน มาตักเอาเนอเป็นหม้อเลยเจ้าแกงเหมาะขนาดเลย ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า ทุกๆคน สวัสดีเจ้า ไปวันนี้ แกงโฮะ <laughs> แกงกินคนเดียวนะเจ้านี่แกงเซตใหม่ๆกำลังฮ้อนๆอยู่แกงฮังเลเองแกงเขียวหวานเอง ปะทะด้วยแกงเหนือปะทะกับของใต้ คือสตอ ข้าวเหนียวอีกหนึ่งอัด มาใครสนใจมากินด้วยกันเจ้า ใครอยากให้กินแกงโฮะมาตักเอาเลยเป็นหม้อเลย มีน้ำผลไม้ด้วยวันนี้ ฮ้อนหิวข้าว มื้อกลางวันน่ะนี่ เหมาะหอมโซ่เว้ย แซ่บ สองนิ้ว ของมักเนาะ ปะทะสตอ อร่อยอย่าบอกใครเลย <coughs> จริงๆเป็นแกงกันช่วงงานเทศกาลเนาะ แล้วขยับแล้วเขาแกงช่วงเทศกาลเขาไม่ได้แกง ลูกโดด คนแต่ก่อนเป็นทำกับข้าว ไปวัดเนาะ คนสมัยก่อนมันมีตู้เย็น เป็นใช้วิธีอย่างเงี้ย แต่คนแต่ก่อนมันใช้ แกงเก่าเนาะ คือแกงที่มันเหลือๆแล้วมันมารวมกันแกง แล้วเขาใจแกงใหม่ ซื้อหมูสามจั้นมาแกง แต่หมูสามจั้นนี่ มันจะมีมันแต่แล้วมันจะมีเนื้อกับหนัง มันนิดหน่อย ของกินอย่างที่เขาอัน มักๆที่ล้ำๆนะยิ่งหิวซ้ำให้กินล้ำๆ ใครกินกับข้าวสวยก็ได้นะ คนที่เป็นกินข้าวสวยไปกินข้าวเหนียวกินได้ แต่คนเหนือนี่ ต้องกินกับข้าวเหนียว ฉีกแล้วก็ขูดใส่หาล้ำๆหอม มันก็สตอก็อร่อย ไปเจ้าไปกาดมาซื้ออันอย่างก็ หมูสามจั้นมา แล้วก็ แกงไว้เคี่ยวในอัน เตาถ่านเนาะเอาไปซักผ้าเนี่ยกัน พอทำงานเสร็จ ก็มาแกงโฮะต่อ <laughs> พอดีมีแกงเขียวหวานแล้ว แกงเขียวหวานทำวันก่อนใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ใผจะอยู่ ต่างประเทศ อยากทำแกงโฮะเป๋นน่ะ ก็คือต้องทำแกงฮังเลก่อน แกงเขียวหวานมันยากเนาะ แกงฮังเลแล้วก็ ถ้ามาเมืองไทยก็ซื้อเครื่องผงฮังเลไป มันจะเป๋นซองๆ ขาย เมืองนอกอาจจะมีก็ได้นะ ผงฮังเลอะ บ่ฮู้เหมือนกั๋นอะ มันจะเป๋นซอง เฮาทำบ่เยอะ ทำสักหมูสักโลนึ่งก็ ใส่ยังบ่เถิงซองเลย บ่หมดซองเลย แล้วก็ใส่น้ำพริกอันเนี้ย น้ำพริกมันก็มี พริก กระเทียม หอมแดง ใส่อันข่าตะไคร้เหีย กะปิเหีย อัน มาแก๋งเนี่ย มานี่นะ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ กะปิน่ะ ใส่ซีอิ๊วแก๋งฮังเลแล้วก็คลุกๆ กับเครื่อง เอาอัน ซอยขิงใส่ ใส่กระเทียมดอง ใส่น้ำกระเทียมดองอย่างนั้นน่ะ เอามาเคี่ยว วันนี้ก็จะใส่แก๋งฮังเล แล้วก็แก๋งเขียวหวาน แล้วก็ถั่วฝักยาว เฮาก็มาหั่นใส่ ใส่มะเขือพวงเนี่ย ผักตี้เฮามักๆ ก็ใส่ไป ซอยพริก ใส่หน่อไม้ดองเนี่ย ใส่วุ้นเส้นเนี่ย ได้ยินเสียงคนอู้นี่ บ้านไรนี่นะ อู้เสียงดัง พอมันในนี่จังเลย แซ่บ นี่ซื้อเปิ้นมาบ่ค่อยถูกใจ๋ แกงโฮะนะ แกงเอง แกงเองกิ๋นสบายใจ๋ดี เขาซื้อกาดมา เขาบ่ฮู้ ตี้แม่ก๊าเปิ้นขายของ กับข้าวเปิ้นก็เหลือๆ เหลือมาผสมกั๋น มาแกง ถ้าเราทำเอง เราทำใหม่ๆ มีของเหลือ นี่มีพริกขี้หนูลอย มีแต่พริก พริกชี้ฟ้า กิ๋นลำบ่ลำดู มีแต่ มีสะตอ มีหอมแดง ของหอมๆ ทั้งนั้น อีกปั้นนึ่ง พอ ไปไกลๆ เผ็ด กับลูกโดดไปหลายเม็ด คนกิ๋นข้าวลำนี่กิ๋นหยังก็ลำเนาะ พอแล้วนะ ไม่พอเดี๋ยว น้ำผักคนนี้มีไอ้ ไอ้ลูกหม่อน ซื้อลูกหม่อนมาแต่เจ๊า มีแครอท มีลูกหม่อน มีมะนาว มีแอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดง มัน ใบบัวบก ขิง กระชาย พอกิ๋นเป๋นนั่ง ผัก กิ๋นแล้วรู้สึกมันสดชื่นนี่นะ ว้าย หมดข้าวไว้จะเป๋นตั้งเยอะ หลายนาทีแล้วนะเจ้าเนาะ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะเจ้า ตี้ยังเกาะกลุ่มกั๋นอย่างเหนียวแน่น เฮาก็จะเป๋นเพื่อนกั๋น เป๋นกัลยาณมิตรตี้ดีๆ เนาะ ก็จะซัพพอร์ตกั๋น คือแค่ว่าจะจูงมือไปตวยกั๋นน่ะ เพื่อสำเร็จไปตวยกั๋นเนาะ ทุกๆ คนน่ะ บ่ว่าน้อง ว่ารุ่นน้องรุ่นปี้ บ่ว่าเข้าใหม่เข้าเก่านะเจ้าเนาะ เฮาผ่านพบไป เฮาไปเจอ เฮาก็จะไปหากั๋น ไปเยี่ยมเยียนกั๋นนะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะเจ้า ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า